สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับ KruArm นะครับในชั่วโมงสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ ที่ KruArm ได้ นำเสนอพวกเราไปนะครับ ว่ามี กิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว แบบอยู่กับที่นะครับในชีวิตประจำวัน วันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ ซึ่งวันนี้KruArmก็จะมานำเสนอพวกเรา นะครับ ด้วยการ 4 ลักษณะ 4 ท่าทางนะครับ ก็คือ การเดิน นะครับ การวิ่ง การกระโดด และก็การสไลด์ นะครับ ว่าการเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวแบบการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทั้ง 4 ท่าทาง นะครับ พร้อมกันแล้วก็ ไปเรียนกันเลยครับผม
การเคลื่อนไหวที่มีการเคลื่อนที่ การเดิน การเดินคือการก้าวไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง โดยสลับเท้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายเคลื่อนที่ครับ การเดินเป็นกระบวนการเคลื่อนไหวที่มีการสลับกันไปมาระหว่างการสูญเสียความสมดุล และกลับคืนสู่สภาพเดิม ขณะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าลำตัวจะอยู่ในตำแหน่งตั้งขึ้น ร่างกายขยับขึ้นและลงเล็กน้อย หรือมีการเคลื่อนย้ายจากข้างหนึ่งไปสู่อีกข้างหนึ่ง แขนและขาเคลื่อนไหวในทางตรงกันข้าม ขณะเดินจะมีเท้าใดเท้าหนึ่งสัมผัสพื้นอยู่เสมอ การเดินเป็นการเคลื่อนไหวที่ราบรื่นต่อเนื่อง มีความคล่องตัวและปฏิบัติได้ง่าย การเดินมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ เท้าไม่แบะเปิดกว้างออกด้านนอก และไม่บิดเข้าหากัน ปลายเท้าไม่บิดออกหรือบิดเข้า แขนแกว่งจากด้านหลังไปด้านหน้า และจากด้านหน้าไปด้านหลัง ขนานกับลำตัว ไม่เหวี่ยงแขนออกด้านข้างมากเกินไป แขนแกว่งด้วยการงอและเหยียดของหัวไหล่ ไม่ใช่จากการงอข้อศอก แนวศีรษะและแนวลำตัวไม่ล้ำปลายเท้าขณะก้าวเดิน และไม่เดินในลักษณะหัวทิ่มไปข้างหน้า การเคลื่อนไหวมีความราบเรียบไม่กระเด้งขึ้นลง ซึ่งมีสาเหตุจากการถีบขาในแนวตั้งมากเกินไป การวิ่ง การวิ่งคือการยกขางอขึ้นแล้วเหยียดไปแตะพื้นข้างหน้าสลับกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายเคลื่อนที่ไปโดยเร็วครับ การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่พัฒนาต่อเนื่องจากการเดิน แต่ว่าส่วนแตกต่างจากการเดินที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ บางช่วงของการเคลื่อนไหวเท้าทั้งสองข้างจะลอยขึ้นจากพื้น การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่พบในหลาย ๆ ชนิดกีฬา เช่น กรีฑา บาสเกตบอล ฟุตบอล หรือกิจกรรมประจำวัน เช่นการวิ่งเล่น การวิ่งออกกำลังกาย ในแต่ละก้าวของการวิ่งประกอบด้วยช่วงที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งสัมผัสกับพื้น และช่วงของการลอยตัวในอากาศ โดยช่วงที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งสัมผัสพื้นจะแบ่งเป็นช่วงระยะที่เท้าสัมผัสพื้นด้านหน้าของร่างกาย และช่วงของการถีบส่งขาอีกข้างไปข้างหน้า การวิ่งมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ เท้าสัมผัสพื้นด้วยส่วนหน้าของเท้าหรือฝ่าเท้า ขานำเข่างอ ยกขึ้นเป็นมุมฉากระหว่างช่วงก้าวขาไปข้างหน้า ขาตามดึงส้นเท้าข้ามหัวเข่า แขนงอที่ข้อศอกเป็นมุมฉาก และเคลื่อนไหวตรงข้ามกับขา ศีรษะและลำตัวโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย นิ่งและมั่นคง สายตามองไปข้างหน้าตลอดระยะการวิ่ง การกระโดดและการลงสู่พื้น การกระโดดเป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวที่มีการเคลื่อนที่ของร่างกาย ให้ลอยสูงขึ้นจากพื้น หรืออุปกรณ์ชั่วขณะครับ การกระโดดมีเป้าหมาย2อย่างก็คือ การกระโดดเพื่อให้เกิดความสูง คือการกระโดดในแนวตั้ง เพื่อให้ได้ความสูงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยวัดจากตำแหน่งเริ่มต้น การกระโดดเพื่อให้เกิดความไกล คือการกระโดดในแนวนอนเพื่อให้เกิดความไกลจากจุดเริ่มต้น การกระโดดแบ่งออกเป็น4ขั้นครับ ขั้นเตรียม ขั้นออกแรง ขั้นลอยตัวในอากาศ ขั้นลงสู่พื้น ขั้นเตรียม เริ่มต้นด้วยการงอเข่า ขั้นออกแรงเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายในช่วงออกแรง เพื่อให้ร่างกายลอยขึ้นจากพื้น ขั้นลอยตัวในอากาศเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายในช่วงตั้งแต่เท้าทั้งสองข้างลอยพ้นจากพื้นขึ้นสู่อากาศก่อนที่จะตกลงสู่พื้น ขั้นลงสู่พื้น เป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายในการรักษาการทรงตัวในช่วงที่เท้าสัมผัสพื้นอีกครั้งหนึ่ง การกระโดดให้สูงที่สุดคือการกระโดดในแนวตั้งเพื่อให้ได้ความสูงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยวัดจากตำแหน่งเริ่มต้น การกระโดดเพื่อให้เกิดความสูงมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยอกลำตัวอยู่ในท่าเตรียม สายตามองตรงไปด้านหน้าลำตัวตั้งตรงแขนทั้งสองข้างเหวี่ยงไปด้านหลังของร่างกาย ออกแรงถีบขาเหยียดจนสุดพร้อมกับเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างขึ้นบน ยอกลำตัวเพื่อรับน้ำหนักเมื่อลงสู่พื้น การกระโดดเพื่อให้เกิดความไกลคือการกระโดดในแนวนอนเพื่อให้เกิดความไกลจากจุดเริ่มต้น การกระโดดเพื่อให้เกิดความไกลมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ตามองไปด้านหน้า ยอกลำตัวอยู่ในท่าเตรียม เหวี่ยงแขนทั้งสองข้างไปด้านหลังลำตัว ออกแรงถีบขาเหยียดจนสุดพร้อมกับเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า เท้าทั้งสองข้างลอยขึ้นจากพื้นพร้อมกัน ลงสู่พื้นในลักษณะเต็มฝ่าเท้าด้วยเท้าทั้งสองข้างพร้อมกัน ยอกลำตัวเพื่อรับน้ำหนักเมื่อลงสู่พื้น การสไลด์ การสไลด์คือการทำแกลลอบโดยเคลื่อนที่ไปในทิศทางด้านข้าง การสไลด์มีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ยืนปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ไปด้านหน้า เข่างอเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าด้านหน้า ใช้ขาซ้ายหรือว่าขาขวาเป็นขานำ โดยเคลื่อนที่ไปในทิศทางด้านข้าง ขณะเคลื่อนไหวแกว่งแขนเพื่อรักษาสมดุล ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงไปข้างหน้า เคลื่อนไหวร่างกายเป็นจังหวะ ผ่อนคลายไม่เกร็ง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่พวกเราได้ดูคลิปการสอนของKruArmไปแล้วนะครับKruArmก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ฝึกปฏิบัติตามคลิปที่KruArmได้สอนไปนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นทักษะที่ถูกต้องนะครับสำหรับทุกคน และKruArmก็ขอมอบหมายงานนะครับ1ชิ้นก็คือให้ทุกคนนะครับถ่ายคลิปวิดีโอการฝึกท่าทางการสไลด์นะครับของแต่ละคนนะครับลงมาในกลุ่มสุขศึกษาป.2 ของเรานะครับ เพื่อที่KruArmจะได้ดูพัฒนาการของพวกเราหลังจากที่ดูคลิปไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับKruArmก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ